สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กับผมนะครับ วันนี้ผมจะมาขออนุญาตทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็คือ Yamaha XSR 155 นะครับ กับการใช้งานมาประมาณ 1 ปีครึ่งนะครับ เลขไมล์ตอนนี้ก็ 30,000กว่าโลแล้วครับ มีจุดที่ชอบตรงไหนบ้างไม่ชอบตรงไหนบ้าง หลังๆมานี่สังเกตว่าตั้งแต่เปิดตัวมาปี 2019 นะครับ เริ่มมีคนซื้อมาเล่นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เริ่มเห็นตามช่อง YouTube ช่องอื่นๆนะครับ เริ่มเห็นมากขึ้นแล้วนะครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ทำช่องเที่ยวด้วยการขี่ Yamaha XSR คันนี้ไปด้วยเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ขออนุญาตฝากกด Subscribe ช่องเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้มีคลิปรีวิวมอไซค์รุ่นอื่นๆตามเข้ามาเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูรถของผมกันเลยนะครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นรถของผมเองนะครับ Yamaha XSR 155 ครับ คันนี้เป็นรถสเปคของปี 2019 ครับ เป็นรถค้างสต็อกครับ ผมซื้อมาประมาณเกือบ 2 ปีแล้วครับ ประมาณ เดือนผมถ่ายเดือนเมษายนนะครับ กรกฎานี้ก็คือครบ 2 ปีนะครับ แต่ว่ารถเนี่ยมันเป็นรถสเปคของปี 2019 ก็คือเป็นรถล็อตแรกเลยนะครับ พอดี เขาทำราคาน่าสนใจครับ ก็เลยเอาตัวนี้มานะครับ แล้วก็บวกกับว่า คือสีที่เราจะเอามันเป็นสีนี้อยู่แล้ว ซึ่งมันก็สีเดียวกันนะครับ ก็เลยเอามาครับ ก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับ ตอนนี้ก็วิ่งไปประมาณไป โอ้ย 40,667 กิโลแล้วครับ ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า นี่ครับ 40,000 โลแล้วครับ วิ่งไปนะครับ ก็เอาเรื่องอยู่ครับ วิ่งไป 40,000 โลแล้วนะ ไม่ใช่ 30,000 โลนะครับ ก็ถือว่าใช้งานจริงครับ คืออันนี้เป็นรถใช้งานทุกวันนะครับ ขี่ไปทำงานเกือบทุกวันเลยนะครับ ช่วงรถตรงรถติดก็เอาคันนี้ออกเลยนะ เพราะรถยนต์ไม่ไหวครับ ติดมากครับ โดยที่ตัวรถผมก็มีการ แต่งบ้างนะครับ แล้วก็มีการใส่ตัวชิวหน้านะครับ เดี๋ยวค่อยรีวิวทีจุดเลยนะครับ ผมใส่ชิวหน้าตัวนี้ครับ ก็คือเอาไว้เน้นช่วยลดลมปะทะหน้าอกนะครับ แต่ว่ามันไม่พ้นหรอกครับ เพราะว่ามันก็จะช่วยบังแถวช่วงหน้าอกได้ครับ โดยชิวหน้าตัวนี้เป็นตรงรุ่นเลยนะครับ แล้วก็จับตรงตุ๊กตาแฮนด์ตรงนี้นะครับ นะครับ ก็จะบางรุ่นก็จะจับที่หูไฟตรงนี้ครับ แต่ของผมนั้นจับที่แผงคอนะครับ ก็โอเคครับ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันน่าจะแข็งแรงกว่าด้วยนะครับ เพราะว่าตัวขายึดมันค่อนข้างแข็งแรงมากเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวแฮนด์เลยครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนไปใช้ของตัว Yamaha DT 100 นะครับ เป็น Enduro Classic นะครับ ตัว Yamaha ตัวเก่านะครับ 2 จังหวะตัวเก่าเลยนะครับ ก็ตัวนี้มีขายในแอปส้มนะครับ ก็เข้าไปซื้อกันได้เลยนะครับ ถ้าสนใจครับ ก็ราคาประมาณ 300 บวกลบเองครับ ผมจำราคาไม่ได้นะครับ ติดมานานแล้วครับ พอซื้อรถมาปุ๊บเปลี่ยนแฮนด์ปั๊บเลยครับ เพราะว่าแฮนด์เดิมขี่ไม่ดีเลยครับ ส่วนตัวผมไม่ชอบเลยครับ ผมสูง 175 นะครับ ผม ผมขี่แล้วแฮนด์มันปวดหลังมากเลยผมก็เลยเปลี่ยนเลยครับพอเปลี่ยนมาปุ๊บเนี่ยตัวแฮนด์ตรงนี้มันจะมีการโค้งเข้าหาตัวครับช่วงปลายแฮนด์ครับมันทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกางแขนขี่เกินไปครับแล้วก็ตัวแฮนด์จะเหยียบสูงขึ้นมานิดหนึ่งครับประมาณสัก10 มิลนะครับก็ประมาณ1เซนนะครับสูงขึ้นมาประมาณนั้นนะครับแต่ที่ต้องมีการแก้ไขเลยก็คือผมต้องเปลี่ยนสายเบรกครับเพราะว่าสายเบรกเดิมเนี่ยมันตึงมันไม่ถึงครับก็เลยต้องเปลี่ยนมาใหม่นะครับผมสั่งมาตัวจริงๆเดิมมันน่าจะประมาณสัก80หรือ90เซนนะครับ ถ้าซื้อ90เซนน่าจะพอได้แต่ผมเผอิญว่าไปได้ตัว110เซนครับก็เลยสายมันจะยาวนิดนึงครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็เดินสายเก็บได้ครับก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ แต่ที่ต้องปรับอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวสวิตช์สตาร์ทรถนะครับตรงนี้นะครับคือพอเราใส่แฮนด์ตัวนี้สายไฟมันตึงหมดเลยครับ ประกับลงคันเร่งมันตึงหมดนะครับเราต้องแกะไฟหน้าแกะเรือนไมล์นะครับแล้วก็เปิดกล่องพลาสติกเก็บสายไฟข้างในนะครับแล้วก็ดึงสายไฟขึ้นมาข้างบนจะสังเกตว่ามันจะมีซ็อกเก็ตตัวนี้โชว์อยู่นะครับเพราะว่าผมเนี่ยดึงออกขึ้นมาไว้ข้างบนนะครับเพื่อให้สายมันมาต่อถึงนะครับ ก็เลยทำให้เนี่ยครับแล้วก็เดินสายใหม่เก็บสายใหม่เอาประมาณนี้นะครับมันก็เลยอาจจะดูแบบมาเป็นก้อนๆเส้นๆหน่อยนะแต่ว่าก็ไม่ได้แย่ครับ ก็ถือว่าโอเคครับดูแลมันไม่ได้ขี้เหร่ไม่ได้เกะกะสายตาว่าง่ายๆครับส่วนตัวนี้ก็คือเป็นสวิตช์ไฟสปอตไลท์ครับพอดีผมติดไฟสปอตไลท์เพิ่มนะครับแล้วก็ผมก็มาติดที่ตัวข้างหม้อน้ำตรงนี้นะครับแล้วก็มีกาดหม้อน้ำตรงนี้ก็ติดไว้นะครับก็เอาตัวที่ ไม่ต้องต้านลมเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะระบายความร้อนไม่ดีครับตัวนี้ก็ใช้เป็นมินิ LED ธรรมดาครับเป็น2 step นะครับสีขาวสีเหลืองนะครับก็ในแอปส้มก็คู่ละ200กว่าบาทครับ แล้วก็แตรรถนะครับผมก็มีการย้ายมาไว้ข้างหน้าแบบนี้นะครับปกติแตรมันจะต้องคว่ำลงครับแต่ว่าผมก็ไปเห็น Honda Monkey ครับเขาทำแตรวางเอียงๆแบบนี้ครับผมก็เลย แค่ย้ายตำแหน่งเขาหน่อยครับถอดขาเขานะครับแล้วก็มาแต่งเอาไม่ยากครับไม่ยากครับก็เดี๋ยวถ้าใครอยากจะแต่งก็ พอเห็นรถของคุณแล้วเดี๋ยวคุณก็จะ ทำตามได้ง่ายๆเลยครับก็แค่ถอดหูไฟมาติดตรงข้างๆตัวนี้ก็แค่นั้นเองครับแล้วก็เอาสวิตช์แตรเข้าข้างหลังก็จบเลยครับง่ายๆครับแล้วก็มีอะไรอีกบ้างครับตัวยางครับผมมีการเปลี่ยนยางไปแล้วนะครับผมไปใช้ ดอกเรียบนะครับผมไม่ได้ใช้ดอกเทลตัวเดิมนะครับก็ต้องบอกว่า มันก็ใช้งานดีในเรื่องของวิ่งในเมืองครับเวลาฝนตกอะไรพวกนี้มันก็จะช่วยเกาะถนนดีหน่อยพอดีว่า ยางเดิมที่ผม ติดมากับรถเนี่ยคือต้องบอกว่ารถผมมันเป็นปี19ใช่ไหมแล้วยางมันเสื่อมแล้วครับ ยางมันแตกแรงงาไปแล้วแล้วผมช่วงหน้าฝนปีที่แล้วเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่ามันอันตรายครับผมก็เลยเปลี่ยนไปใส่ยางเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วทีนี้ก็ไม่รู้จะเอายางอะไรก็ไปเห็นราคาตัวนี้ครับ 2,000 กว่าบาทครับของ maxxis ก็เลยลองซื้อมาใช้ดูครับแรกๆก็หนึบมากนิ่มมากครับแล้วก็ ใช้งานโอเคเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ใช้มาประมาณสัก 10,000กว่าโลละก็ยางมันก็เริ่มแข็งแล้วตามอายุเขานะครับ ตามราคาตามเกรดของยางนะครับ ก็เลยก็คงใช้ไปเรื่อยๆก่อนครับ ก็ การเกาะถนนก็ยังโอเคอยู่ครับ แต่แค่ว่าความนุ่มนวลอาจจะน้อยลงไปนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวท่อครับ ผมใส่ท่อเดิมนะครับ แต่ว่านะครับผมมีการไปผ่าเอาตัว catalytic ตรงนี้ออกนะครับ นี่ครับผมเอา cat ออกนะครับ เพราะผม ไม่อยากให้มันไปอั้น ขึ้นเกินไปนะครับ จะสังเกตว่าคอท่อมันแดงหมดเลยเห็นไหมฮะเพราะว่าความร้อนมันสะสมครับแล้วมันย้อนขึ้นไปข้างในเครื่องครับ มันระบายความร้อนออกไม่ทันนะครับ เวลาขี่ทางไกลอะไรเงี้ยมันจะร้อนเนี่ยผมก็เลยไปตัดผ่ากลางแล้วเอา cat ออกแล้วก็ใส่เข้าที่เดิมครับ ส่วนปลายผมไม่ได้ทำอะไรครับปลายผมเอาไว้เดิมๆเลย มันเลยทำให้รถเนี่ยท่อในเงียบเหมือนเดิม แต่ อัตราเร่งเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้แบบ เวอร์วังอะไรขนาดนั้น มันก็นิดนึงครับ มันได้นิดนึงนะครับ ไม่ได้ใส่ท่อแต่ง เพราะว่าเคยใส่ท่อแต่งแล้วเนี่ย คือรถมันวิ่งไม่ออกครับ ปลายมันไม่ไหลเลยนะครับ ก็เลย ก็จบที่ท่อเดิมนี่นะครับ ดูง่ายดีครับ แล้วก็ เพิ่มนิดนึงละเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมสั่งบังโคลนหลังมาครับ ช่วงหน้าฝนที่ปีที่แล้วครับ คือมันดีดขาดีดกางเกงดีดกันเละเทะเลยครับ ผมก็เลยไปเจอ ใน Shopee นะครับ เราเห็นว่ามันราคาแค่หลักสิบเองครับ ก็เลยสั่งมาแล้วก็ยิง rivet นี่ครับ ยิงติดไปเลยครับทำให้มันเป็นหลังบังโคลนเหมือนบังโคลนติดจากศูนย์มาอะไรเงี้ย เห็นไหมครับ มันก็ช่วยบังน้ำบังอะไรได้ แล้วก็มันจะได้ไม่ต้องดีดขึ้นหม้อน้ำด้วยครับ เวลาเราขี่ลุยฝนหรือว่าเราจะล้างอะไรเงี้ย มันก็จะห้องไอตัวเครื่องมันจะได้ไม่เลอะจนเกินไปนะครับ ก็จะเป็น feel ประมาณนี้เลยนะนี่นะครับ แล้วก็มาด้านหลังอีกนิดนึงครับ ด้านหลัง ผ้าเบรกผมมีการเปลี่ยนแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนไป 2 จุดแล้วนะครับ ผมใช้ของ Bendix นะครับ สีฟ้านะครับ ก็ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ ผมเปลี่ยนไปแล้วก็เน้นราคาไม่แพงครับ เน้นราคาถูกครับ แต่ก็ใช้งานได้ดีครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเบรกไม่อยู่หรืออะไรนะครับ แล้วก็ตัวโซ่ผมก็เปลี่ยนไปแล้วครับ ผมใช้ของ RK ครับ เอ๊ะใช่ไหม รู้สึกน่าจะผมเปลี่ยนแต่ตัวโซ่ครับสเตอร์ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ <laughs> ใช่ใช่เพราะว่าสเตอร์เนี่ยฟันยังเยอะอยู่แต่ว่าตัวโซ่เนี่ย ไปก่อนแล้วครับ สนิมกินครับ โซ่ตายข้อตายก็เลยเปลี่ยนนะครับ ผมใช้ของ อ๋อตรงตาพระอาทิตย์ครับ ผมใช้ของพระอาทิตย์ ผมเจอโลโก้แล้ว ใช้โซ่ของพระอาทิตย์ครับ ก็ยังใช้ได้ดีอยู่ครับ ไม่งอแงอะไรครับ คือตอนนั้นไม่ค่อยได้หยอดโซ่มากนะครับ แล้วก็เลยเปลี่ยน <laughs> ก็เลยต้องโดนเปลี่ยนนะครับนะมาที่ตัวต่อไปครับ ก็คือเป็นตัวโช้คครับ ผมหลังจากที่โช้คหลังมันช่วงมันแข็งใช่ไหมแล้วผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมรถมันไม่ค่อยนิ่มเลยนะครับ ตอนนั้นยังใส่ยางเดิมอยู่ครับ ก็เลยไปเปลี่ยนโช้คครับ เผื่อว่าเอ๊ะมันจะเป็นที่โช้คหรือเปล่านะฮะ ก็เลยไปโดน YSS ตัวนี้มาครับ เป็น G Series นะครับ ตัวนี้ ปรับ rebound ไม่ได้นะครับ แต่ว่าปรับสูงต่ำได้นะครับ ก็ราคาไม่แพง 3,000 กว่าบาท ตอนนั้นก็ซื้อมาใส่ดูโอ้ต้องบอกว่า feeling ที่เปลี่ยนใส่มานะครับ ก็คือเปลี่ยนเองด้วยนะ เปลี่ยนที่บ้านเลยครับ ก็เปลี่ยนเองไม่ได้ปรับสูงต่ำด้วย ก็จริงๆโช้คมันรู้สึก ผมว่ามันจะ สปริงเหมือนมันจะนิ่มกว่าของเดิมหน่อยนะ แต่ตัวซับของมันนะครับ เวลากระเด้งเนี่ยโอ้โหมันซับดีมากเลย มันซับดีกว่าโช้คเดิมแบบเห็นได้ชัดเลยนะ ก็คือถ้าใครกำลัง อยากได้โช้คที่มันซับแรงกระเด้งดีๆนะ ใช้ตัวนี้ใช้ได้ แต่ถ้าเกิดคุณจะขยับไปอีกตัวหนึ่งผมจำรหัสมันไม่ได้นะ ก็คือมันจะสามารถปรับ rebound ได้ แต่เราก็ต้องล้วงเข้าไปในตัวโช้คมันนี้นะครับ แต่ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันก็เอาจริงๆมันก็ปรับรอบเดียวครับ กับการที่ต้องจ่ายเพิ่มเพื่อการปรับได้ แต่ผมขี่คนเดียวเป็นหลักอยู่แล้วก็ปรับครั้งเดียวอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่างั้นก็เอาตัวนี้ดีกว่านะครับ ก็คือเป็นการทดลองด้วยช่วงนั้นนะครับ ก็เลยซื้อมาลองดูครับไม่ได้แบบจริงจังมากนะ แต่ถ้าย้อนกลับไป ก็คงจะใช้ตัวนี้เหมือนเดิม <laughs> ก็คงไม่ได้เอา rebound มานะครับ เรื่องของ ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายตรงนี้ก็ สวยงามดีครับ ไฟท้ายตัวนี้คือสวยนะเวลาเราขี่บนถนนเวลาผมเจอรถคนอื่นนะครับ ที่เขาขี่รุ่นเดียวกันนะครับ เวลาเห็นไฟท้ายตรงนี้ มันคิดได้หลายรุ่นมากครับ มันจะคิดเป็นตัว 900 ก็ได้นะ หรือจะคิดเป็นตัว Triumph ก็ได้นะครับ ตัวนี้มันดูสวยนะ ตัวนี้สวยมากนะครับ ตัวนี้ไฟท้ายตัวนี้สวยจริงๆนะครับ ตัวไฟหน้าครับ ไฟหน้าเนี่ยต้องบอกว่าไฟหน้าของรุ่นนี้ครับสว่างมากนะครับ แล้วก็ สว่างไกลด้วยนะครับ ถึงขนาดว่า รถยนต์ที่วิ่งสวนมานะครับ เปิดไฟสูงมานะครับ ผมต๊อปไฟสูงใส่เขานี่คือเขาต๊อปลงให้เลยนะ คือมันแยงตาเขาดีเหมือนกันนะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้ กว้างเท่าไหร่ แต่มันพุ่งไกลนะครับตัวนี้นะครับ ก็เลยซื้อติดสปอตไลท์ตัวนี้เพิ่มนะ เพราะผมเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวด้วย แล้วก็บางทีก็ขี่ตอนกลางคืนด้วย ไปทางที่มันไม่มีไฟทางด้วยนะครับ ก็เลยติดตัวนี้เพิ่มนะครับ ก็ช่วยได้เวลาที่เราไปถนนที่มัน หลุมเป็นบ่อเยอะอะไรเงี้ยนะครับ ก็ช่วยได้อยู่นะ ติดไว้ไม่แพงครับเดี๋ยวนี้ตัวนี้ครับผมก็ ซื้อมาติดเองครับ ต่อรีเลย์เอาเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับหลักๆ ใช้งานมาแล้ว 40,000 โลนะครับ พอใจตรงไหนบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นรถที่ขี่ดีมากครับ ขี่แบบ ท่านั่งโอเค ขี่สบายนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนแฮนด์แล้วนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากครับ คือถังน้ำมันมันจุได้ 10 ลิตรใช่ไหมครับ ผม น้ำมัน 1 ถังเนี่ยผมสามารถวิ่งได้ 400 โลนะครับ มันถึงเพิ่งที่จะกระพริบนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันวิ่งได้ 400 กว่าโลอยู่แล้วนะครับ คิดง่ายๆเลยครับ ถังน้ำมัน 10 ลิตร วิ่งได้ 400 กว่าโล ก็ลิตรหนึ่งเนี่ยวิ่งได้ 40 กว่ากิโลแน่นอนนะครับ ก็ตัวเลขเนี่ยถือว่าแบบโอ้โหโคตรประหยัดเลยนะ ประหยัดมากๆนะครับ 450 โลต่อน้ำมัน 1 ถัง 45 โลลิตรเนี่ยโหตัวเลขสวยเลยนะ แล้วเป็นตัวเลขไม่ได้ดูจากหน้าจอนะ ผมวัดจาก จับกิโลทริปที่วิ่งเลยนะผมถ้าได้ดูย้อนกลับไปในคลิปที่ผมขี่ไปเที่ยวพิษณุโลกกับขี่ไปเที่ยวนครศรีธรรมราชนะครับ ผมจับแรงระยะทางมาไว้แล้วนะครับ ก็คือ ไม่ต่ำกว่า 400 เลยครับ วิ่งได้ครับ ถังหนึ่งยังไงก็ไม่ต่ำกว่า 400 แน่นอน แล้วก็เป็นเครื่อง 155 ซีซีที่ ประหยัดด้วยแล้วก็มีพละกำลังดีครับ top speed เนี่ยผมเคยได้สูงสุด 144 นะครับ ผมเคยอัดได้นะครับ แต่บางครั้งก็ไม่ถึง 130 นะครับ มันก็แล้วแต่เหตุปัจจัยหลาย ๆ อย่างเนาะโต้ลมลู่ลม อุณหภูมิด้วยอะไรด้วยหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็แล้วแต่จังหวะครับ แต่ว่าเคยอัดได้ 144 นะครับ แบบนั่งด้วยนะ ไม่ได้หมอบด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันมีวาล์ว VVA วาล์ว VVA ก็คือข้อดีก็คือมันจะช่วยเพิ่มแรงในช่วงของรอบปลายนะครับ มันจะเปิดตั้งแต่ 7,000 รอบนะครับ โดยที่มันจะมีสัญลักษณ์ VVA ขึ้นที่หน้าจอเลยเวลาเราเกิน 7,000 รอบขึ้นไปนะครับ พอวาล์วเปิดปุ๊บไฟขึ้นเลย อารมณ์เหมือนเครื่อง VTEC Honda เลยนะว่า Tech เปิดโลกเปลี่ยนอะไรเงี้ย ตัวนี้เหมือนกันเลย แล้วก็เสียงมีความ แตกต่างด้วยนะครับ เรารู้เลยว่าเสียงเนี่ยคือ VVA มันเปิดแล้ว คล้ายๆ Honda เลย คล้ายๆเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าถูกใจครับ เครื่องเล็กสเปคดีครับ แล้วก็ sizing ของเขานะครับ ก็คือ body เขาดูใหญ่มากนะ คือเหมือนพวกคาร์ดพวก 3 400 500 เลยนะ ถ้าดูจากเทียบกับ Ducati ผมนะ เอาตรงนี้มันเบาะมันสูงกว่า Ducati อีกนะ แล้วก็ ระยะ sizing ของตัวรถมีความใกล้เคียงกันเลยนะครับ คือ body มันใหญ่ครับ sizing มันใหญ่มากสรีระมันดีเลย เดินทางไกลดีครับ ยางใหญ่นิ่มโช้คซับแรงสั่นสะเทือนดี เดินทางไกลได้นะครับ แล้วก็ผมมีการต่อกล่องมาด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ใส่ถอดออกนะครับ ก็คือใส่ rack หลังได้ ใส่กล่องหลังได้ แต่มันก็จะมีปัญหาเรื่องของ เหล็กที่มันจะหักนะครับ เพราะว่า ตัวกล่องเนี่ยมันอยู่ด้านหลังนะครับพอมันอยู่ด้านหลังปุ๊บเนี่ยเวลามันเกิดแรงกระเด้งเนี่ยมันเกิดการแรงเหวี่ยง มันเกิดแรงเหวี่ยง พอเหวี่ยงปุ๊บเนี่ยมันทำให้เหล็กข้อจุดที่อ่อนแอที่สุดอ่อนบอบบางที่สุด มันจะเริ่มฉีกแล้วมันก็จะหักแล้วมันก็จะคดลง จากในคลิปที่ผมขี่ไปเที่ยวเขาใหญ่ครับ rack หักเหมือนกันครับ ก็หาร้านซ่อมอยู่เหมือนกันครับ ก็เลยเป็นข้อสังเกตสำหรับรถรุ่นนี้ครับ ไม่แปลกครับ เพราะว่าไม่ได้มีแค่รุ่นเดียวที่เป็นรุ่นอื่นก็มีเหมือนกันนะครับ Honda Super Cub ก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน ก็คือ rack หักเหมือนกันนะครับ rack ฉีกครับเหล็กหนาๆเนี่ยให้หนายังไงก็ฉีกครับ ก็ต้อง อย่าไปโหลดน้ำหนักในกล่องใน rack เยอะนะครับ ก็ถ้าไปคนเดียวก็พยายามกระจายมาที่เบาะหลังนะครับ แต่ถ้าไป2คนจริงๆก็ ต้องบริหารจัดการของดีๆเลยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปหักกลางทางแล้วจะลำบาก หรือถ้าจะเสริมดามเพิ่มยังไงก็แล้วแต่ครับดีไซน์กันออกมาได้เลย แต่ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานชีวิตประจำวันได้นะครับ เดินทางไกลท่องเที่ยวออกทริปได้พละกำลังเหลือประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ อัตราเร่งดีเลยตรงนี้นะครับโอ้ถือว่าโอเคครับรุ่นนี้ใช้งานได้นะแต่ข้อเสียพอมาดูข้อเสียดีกว่าข้อเสียประจำรุ่นเดี๋ยวผมจะบอกก่อนข้อเสียมันคืออะไรนะครับ อย่างแรกเลยที่เจอก็คือ ตัวแฮนด์ครับผมบอกเลยผมพุ่งก่อนเลยประเด็นแรกที่ผมไม่ชอบเลยคือเรื่องแฮนด์คือคุณต้องเปลี่ยนแฮนด์แก้ปัญหาโดยการเปลี่ยนแฮนด์คือจบนะครับแล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบ2ก็คือรถแบบนี้ประเภทนี้ มันจะไม่ได้สะดวกสบายเหมือนพวกรถสายพานเหมือนพวก Forza เหมือนพวก PCX ก็คือเวลาฝนตกลุยน้ำเนี่ยมันดีดครับโอเคมันจะดีดขากางเกงคุณจะเละเทะหมดนะครับต่อให้คุณใส่บังโคลนช่วยก็มันก็แค่ทุเลาลงแต่มันก็ยังดีดเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังแล้วก็ดีดไปจนถึงตัวเบาะหลังเลยนะผู้ขับขี่เบาะหลังก็ดีดขึ้นหัวเหมือนกันนะครับถ้าคุณไม่ใส่ป้ายทะเบียนเนี่ยผมบอกเลยว่าดีดเลยไปยันคนขับเลยนะมันดีดแบบดีดหนักมากครับตัวนี้นะครับ ก็สิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่าข้อด้อยแล้วกันคือมันเป็นปัญหาประจำรุ่นอยู่แล้วก็คือรถแบบนี้มันก็ต้องเจออยู่แล้วนะครับแล้วก็ข้อที่3ก็คือ มันไม่มีที่เก็บของ ที่เก็บของมันไม่มีเลยครับมันไม่มีเลย ใต้เบาะก็ใส่ได้แค่สมุดเล่มคู่มือเท่านั้นเองนะครับ ก็ต้องหาใส่กล่องหลังเอาหรือว่าสะพายเป้เอานะครับหรือว่าเป็นกระเป๋าคาดเอวเอานะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสียก็มันก็ธรรมดาอยู่แล้วครับรถรุ่นแบบนี้สรีระแบบนี้มันไม่มีที่เก็บของอยู่แล้วไม่มี U-box อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกที่เป็นข้อเสียประจำรุ่นนะ ก็บางคนเขาก็เจอกันครับก็จะเป็นพวกเรื่องโช้คแกนโช้คไหม้มั่งเป็นรอยไหม้เป็นอะไรพวกนี้แต่ผมก็เป็นนะแต่ผมก็ใช้จนมันหายไปแล้ว <laughs> รอยไหม้มันหายไปแล้วครับก็ไม่ได้เคลมนะครับก็ยังใช้มาอยู่นะไม่เคย อัดน้ำมันโช้คใหม่เลยครับ 40,000 โลแล้วยังใช้นะครับตั้งแต่ออกมาวันแรกเลยนะครับก็ยังอยู่ดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวจานเบรกก็ยังโอเคครับยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรครับ ผมเลยไม่รู้ว่าจะเตะว่ามันยังไงดีนะครับหลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องของ ตัวแฮนด์หลักๆปัญหาหลักเลยที่ไม่ชอบเลยที่ไม่ชอบมากๆก็คือเรื่องแฮนด์นะครับแล้วก็ ดีดครับมันดีดแล้วก็ไม่มีพื้นที่เก็บของนะครับ ที่เหลือโอเคเลย happy นะครับชอบเลยนะครับก็เอามาฝากกันครับยังไงก็ขออนุญาตจบคลิปตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปก็คือผมจะรีวิวเจ้าคันเหลืองนะครับ Bumblebee ของผมนะครับ Ducati Scrambler นะครับใช้งานมา 9,000 โลแล้วนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่า ชอบอะไรไม่ชอบอะไรครับรถเลือกเจ้าของนะรถรุ่นนี้นะครับรถยี่ห้อนี้ค่อนข้างเลือกเจ้าของเหมือนกันก็เดี๋ยว ฝากเอาไว้ดูในคลิปต่อไปด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้กด Subscribe ไว้เลยนะครับยังไงคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์แชร์กันได้เลยนะครับยินดีให้ข้อมูลแชร์แบ่งปันกันนะครับแนวทางครับถ้าคุณชอบขี่มอเตอร์ไซค์ครับเราคือเพื่อนกันครับแล้วพบกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ